คนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาแจกสคริปต์ map สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เอ่อเอ่ออาจจะแหลกแหลกนิดนึงนะครับ ก็คือมันอัดคลิปแล้วก็เปิดเพลงทีนึงนะก็มาเลยแหลกแหลกแหลกนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ ก็แบบแค่นี้มันแหลกอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ขออนุญาตรันเลยแล้วกันนะครับ นึกว่าหาย โอเคนะครับ ค่ายนี้นะครับ ก็จะเป็นสำหรับค่ายทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่ใช่เบต้านะ เสียใจจังเลย ก็ในการใช้ทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ อันแรกคือออโต้ฟาร์มนะครับ ก็ฟาร์มแบบมอนนะครับ ไม่ใช่ฟาร์มรอบๆแล้วฮะ ก็นี่จะเป็นฟาร์มแบบเป็นแบบวงกว้างตามวงของมันนะครับ ตามทิศทางของมันนะครับ ที่มันทิศทางเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดพวกนี้กันด้วยนะครับ เพื่อเก็บนั่นเองนะครับ เก็บ เก็บ เก็บเถอะ โอเค นี่จะเป็นรัศมีนะครับ ก็รัศมีของวงมันนะครับ โอเค เปิดออโต้ฟาร์มไปเลยนะครับ นี่คือความพยายามไม่ใช่ละ ความเร็วนะครับ ในการฟาร์มนะ ก็แนะนำให้แบบเปิดหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นก็รีเซิร์ฟครับผม อืม ก็ โอ้โห เร็วมากเลยนะครับ แล้ว อ่า ก็มี shop ด้วยนะครับ มี shop แล้วก็รีด้วยนะครับ แล้วก็เอา บี บี นะครับ อ่า ลืมบอกนะครับ มีตกปลาด้วยนะครับ นี่นะ มีตกปลาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือออโต้ตกปลานะครับ ออโต้ตกปลานะครับ คือแบบมันจะ มันจะอยู่ตรงคันเบ็ดทั้งหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมบอกแล้วมันโกงมากเลยนะ เอาละนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ทุกคนหรือเปล่านะครับ ว่าผมเองก็คิดว่าน่าจะพอใจตามคนดูแล้วนะ ก็คลิปนี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้สคริปต์ใต้คลิปเลยนะครับ หรือจะไปเอาในดิสก็ได้นะครับ ก็มีวางไว้อยู่เหมือนกันนะครับ มีสองดิสเลยนะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย